สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านที่ กำลังทำนาแล้วก็ กำลังจะเก็บเกี่ยวข้าวในช่วงฤดูฝนนี้ครับ เพื่อนๆเคยมีปัญหาหรือว่าเคยนึก ตั้งคำถามนี้อยู่ในใจของเพื่อนๆกันบ้างไหมครับ คือข้าว มีลักษณะอาการ รวงตายแล้วก็เมล็ดดำ ครับ ไม่ข้าวไม่เต่งนะครับเม็ดเมล็ดดำ เป็นจุดๆ เพื่อนๆเคยคิดจะหาสาเหตุ แล้วก็ต้นตอของปัญหานี้กันบ้างไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรปัญหาที่เกิดขึ้นดังกล่าวเนี่ย มันส่งผลทำให้ ปริมาณผลผลิตของข้าวเราที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันลดลง ยิ่งถ้า การระบาด มีปริมาณที่มาก มีการลุกลามที่เยอะ โดยที่ไม่รู้ต้นตอและไม่รู้วิธีการควบคุมปัญหา หรือวิธีการป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ เราจะไม่รู้เลยครับเพื่อนๆครับ ว่า ตัวการร้ายเนี่ย มันทำให้เราได้ผลผลิตที่แย่ลงสาเหตุเกิดจากอะไรนั่นเหรอครับ สาเหตุเกิดจากสองปัจจัยครับเพื่อนๆที่ทำให้เกิดปัญหานี้นะ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือ ความชื้น มากเกินไปที่นาเรามากเกินไป ความชื้น มีสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือน้ำ นะครับน้ำในแปลงนาเรื่องที่สองคือ น้ำฝนครับ น้ำค้างครับ นะ สองตัวนี้ก็เป็นปัจจัยร่วมนะครับเป็นตัวแปรร่วม ที่ทำให้เกิดปัญหานี้นะ และ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นต้นตอเลยครับเพื่อนๆเป็นต้นเรื่องเลยครับคือ ไนโตรเจนครับ ไนโตรเจนเกินปริมาณครับเรโชไนโตรเจนเกินนะสูงเกิน มันจึงทำให้เกิดปัญหานี้มาก นะครับ แล้วเราจะแก้ปัญหากันยังไงล่ะถ้ามันเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้น เออน่าคิดไหม เนาะน่าคิดเนาะ จริงๆแล้ว วิธีการแก้ปัญหาก็ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นเหตุครับเพื่อนๆนะ โดยการคุม ผมถึงพูดเสมอเพื่อนๆจำคลิปที่ผ่านๆมาได้ไหมครับ ไม่มีครั้งไหนนะครับเพื่อนๆที่ผมไม่เคยพูด ถึงเรื่องของการควบคุมปริมาณการใช้ไนโตรเจนให้มันอยู่ในระดับที่พอดี เพราะอะไรงั้นเหรอครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ปริมาณไนโตรเจนเกิน นะครับ โดยที่เราไม่เผื่อ นะไม่เผื่อคืออะไร ไม่เผื่อไนโตรเจน ทางธรรมชาติ มันส่งผลอะไรครับมันส่งผลให้เกิดปัญหา โรค พืชกับข้าวในลักษณะดังกล่าวขึ้น นั่นเอง เพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า ปัญหานี้เนี่ย มันจะเกิด เยอะกับข้าวในช่วงฤดูนี่แหละเพื่อนๆฤดูฝนนี่แหละ เอ่อเพราะอะไรเพราะว่าในน้ำฝนเนี่ยเพื่อนๆมันมีปริมาณไนโตรเจนอยู่ส่วนหนึ่งนะ อ่ามันมีปริมาณไนโตรเจนอยู่ส่วนหนึ่ง และ ประจวบเหมาะกับในจังหวะที่เราอ่ะไปใส่ปุ๋ย ที่มีปริมาณไนโตรเจนสูงอีก มันจึงส่งผลโดยตรงให้ข้าวเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นโดยตรง นะ ทีนี้ ฉันจะพูดถึงการระบาดของปัญหานี้เนี่ย ถ้าใครใช้ปุ๋ยที่มีสัดส่วน ปริมาณธาตุอาหารไนโตรเจน ไม่เยอะมากจนเกินไปปัญหา การระบาดของโรคนี้เนี่ย มันก็จะไม่เยอะ นะมันก็จะไม่เยอะแต่ถามว่ามันจะอดเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่า สภาพอากาศปิด นะสภาพอากาศปิด ฝนตกต่อเนื่องนะทำให้ข้าวทำไง ทำให้กระบวนการผสมเกสรข้าว ไม่สมบูรณ์ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองสภาพอากาศปิดเอื้อทำให้การอะไร เจริญเติบโตของเชื้อไวรัสมีการขยายตัว หรือมีการเจริญเติบโต ได้ดีกว่าช่วงสภาวะอากาศแบบอื่น นั่นเองครับ พูดมาตั้งยืดตั้งยาวตั้งเยอะตั้งแยะเลยแล้ว สรุปแล้ว คุณจะให้เรา ใช้แนวทางไหนในการแก้ปัญหาอ่า เห็นไหมสุดท้ายก็ไม่พ้น เรื่องคำถามที่จะถามต่อว่า เราจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอย่างไงเห็นปะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แทนที่เราจะมุ่งเน้นการควบคุมปัญหาที่ต้นเหตุแต่เรากลับไปใช้คำถามในประโยคที่ว่าแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไร อย่าลืมนะครับว่าทุก ครั้งที่ใช้คำถามว่าแก้ปัญหา มันจะตามมาซึ่งอะไรต้นทุนทุนในที่นี้มีอะไรบ้างนะ ต้นทุนในที่นี้ก็คือ เรื่องของยาป้องกันกำจัดเชื้อราถูกไหมแล้วผมถามว่า โรคมันเป็นไปแล้ว ใช้ยามันจะหายไหมครับ สภาพแวดล้อมมันเอื้อที่ทำให้ปัญหามันเกิดขึ้น ผมถามว่าปัญหานี้จะหายไหมครับ ถูกไหมครับเพื่อนๆโรคเชื้อราถ้าเกิดแล้วไม่มีทางรักษาให้หายได้นะครับ การใช้ยาเพียงแค่เป็นการป้องกันบรรเทาปัญหาไม่ให้ลุกลามบานปลาย เกินกว่าที่เราจะควบคุมมันได้ก็เท่านั้นเองนั่นคือเป้าหมายของการใช้ยาเชื้อราแต่ การควบคุมปัญหาที่ต้นเหตุของมันเลยเนี่ยมันอยู่ที่ เรื่องของการใช้ปุ๋ยนี่แหละครับเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมนะ เพื่อนๆลองกลับไปที่นาของเพื่อนๆนะครับ และลองไปดู แปลงนาที่ อ่ามันมีสภาพ ข้าวที่แงนนะครับแงน ไม่ค่อยเจริญเติบโตครับ เพื่อนๆลองไปดูว่า ไอ้ตรงจุดนั้นนะข้าวเกิดปัญหาหรือเปล่า ลองไปดูครับ ลองไปดูและเพื่อนๆลองไปดูไอ้จุดที่ข้าวตอบสนองต่อปุ๋ยต่อยาได้ดีเพื่อนๆลองกลับไปดูครับแล้วเพื่อนๆจะรู้คำตอบครับว่า จริงๆแล้วต้นตอของปัญหาเนี่ยมาจากอะไร การควบคุมเรโช ของไนโตรเจน ในการใช้ในแต่ละรอบของข้าวในช่วงฤดูฝน ถือเป็นหัวใจสำคัญของทุกเรื่องเลยครับ ดังนั้น ก็ฝากไว้นะครับให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปคิดกัน นะ เกี่ยวกับแนวทาง ของการ ควบคุมปัญหา ข้าวตายคอรวงแล้วก็เมล็ดดำ ในช่วงหน้าฝน และมีเพื่อนๆหลายๆท่านที่ ต้อง นึกตำหนิเราอยู่ในใจแน่นอนเลยครับว่า กูอุตส่าห์ทนฟังมึงมาตั้งนมตั้งนานนึกว่ามึงจะบอกตัวยาให้กูเอาไปฉีดว่าเออ มันต้องใช้ยาอะไรยี่ห้ออะไรตัวไหน ทำไงดีล่ะเนี่ยเพื่อนๆถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวผมขึ้นชื่อสามัญ insert ไว้บนคลิปวิดีโอก็แล้วกันครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ลองไปหามาฉีดดูครับ แต่ ย้ำไว้นิดนึงนะเพื่อนๆนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถทำให้มันหายได้นะครับ แต่ว่า ยาที่เราฉีด มันใช้เพียงแค่ระงับยับยั้งและบรรเทาปัญหาไม่ให้ลุกลามก็เท่านั้นเอง